บนเส้นทางชีวิตที่สับสน ผู้คนจำนวนไม่น้อย ในสังคมสมัยใหม่ ตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำ ของแนวคิดทุนนิยม บริโภคนิยม ความสำเร็จของชีวิต ความก้าวหน้าของชีวิต การมีคุณภาพชีวิตที่ดี มาจากการมีบ้านหลังใหญ่โตๆ รถคันหรูยี่ห้อแพงๆ เครื่องประดับราคาแพงๆ เป็นต้น คนเรามักถือความสำเร็จจากการได้บริโภคสิ่งฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเหล่านี้ เป็นจุดหมายของชีวิต แม้จะมีวิธีทางใดนำไปสู่จุดหมาย ดังกล่าวได้รวดเร็ว ทันใจ และได้ปริมาณมากๆ แม้จะตรงข้ามกับความสุจริต มีความสะอาด ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ และเสียสละ กลับใช้ชีวิตอย่างสกปรกเกียจคร้าน ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ปลิ้นปล้อนหลอกลวง และเห็นแก่ตัว แต่ทำให้อยู่อย่างสุขสบาย ก้าวหน้าในการงาน ได้สองขั้น ได้ขึ้นเงินเดือน ได้เลื่อนตำแหน่ง ตลอดจนได้ความมั่งคั่ง ได้บริโภคความฟุ้งเฟ้อทางวัตถุ คงจะไม่ลังเลที่จะเลือกแนวทางดังกล่าว เป็นหนทางในการดำเนินชีวิต ด้วยความรู้สึกว่าเป็นความชอบธรรม เป็นความถูกต้อง สมเหตุสมผล เป้าหมายที่กำหนด วิถีทางที่มีประสิทธิผล นำไปสู่จุดหมาย ได้ง่าย เร็วกว่า สะดวกกว่า และหลงคิดว่าเป็นทางที่ดี เป็นสิ่งที่ดีกว่า หากวันหนึ่งค้นพบว่าสิ่งที่เป็นจุดหมาย และอะไรกันแน่ที่เป็นวิถีทาง ชีวิตทุจริตการงานก้าวหน้า กับการมีการงานสุจริตชีวิตก้าวหน้า การจับเป้าหมายไม่แม่นยำแน่ชัด ทำให้ผู้คน ทุกวันนี้มีความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว อยู่อย่างสับสนเคว้งคว้าง และรู้สึกลึกๆถึงความว่างเปล่าไร้แก่นสารของชีวิต และพยายามจะด้อยค่าชีวิตของตัวเอง กับวันเวลาอันว่างเปล่า จากล่างสุดถึงยอดสุดของบันไดแห่งชีวิต มนุษย์ถูกเร่งเร้าด้วยความละโมบ ให้ปีนป่ายสูงขึ้นไม่รู้จักพอ ไม่ว่าจะปีนป่ายสูงขึ้นอีกเท่าไหร่ หรือพยายามอีกสักเท่าไหร่ ก็กลับเห็นจุดหมาย ห่างออกไป ห่างออกไป เป้าหมายที่อยู่ไกลเกินสุดเอื้อม ทำให้สิ่งที่ครอบครองอยู่ กลายเป็นสิ่งที่ปราศจากความหมาย เปรียบเทียบกับความใฝ่ฝันในในจินตนาการ ผู้คนที่รู้สึกด้อยค่าตัวเองเหล่านี้ จะกระเสือกกระสน จะรู้สึกขาดบางอย่าง ในขณะที่ไม่ได้สังเกตว่าเขาร่ำรวยขึ้นทุกที แม้จะมีบ้านช่องใหญ่โต มีรายได้มากขึ้นเป็นลำดับ เขาก็ยังกระเสือกกระสนที่จะสะสมความมั่งคั่ง แต่ชีวิตก็ยังปราศจากความหมายที่แท้จริง การดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งที่ปรารถนากระเสือกกระสนแสวงหา เมื่อได้สิ่งนั้นมาครอบครองก็พบว่า มันเป็นเสมือนน้ำในกำมือที่ไหลออก ลอดหายไปหมด เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต เมื่อถึงจุดหมายที่กำหนดไว้ กลับมองสูงขึ้นไป สูงขึ้นไปไม่สิ้นสุด วัฒนธรรมของคนในสังคม สอนให้รู้สึกว่าความสำเร็จทางวัตถุ จะทำให้มีความสุข แต่บางครั้งก็ไม่พบความสุขดังกล่าว ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็จะสับสนงุนงงในความเปลี่ยนแปลงในชีวิต อันเกิดจากความสำเร็จของเขา การกระเสือกกระสนสอบผ่านวิชาต่างๆของนักศึกษา ให้ได้มากๆ รับปริญญาประสบความสำเร็จ ก็ต้องตื่นตระหนกเมื่อพบว่าแท้จริงมันเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ว่างเปล่า กระดาษแผ่นหนึ่งไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น อาจได้งานที่มีเกียรติหรือไม่มีเกียรติ แต่แล้วก็พบว่าสิ่งเหล่านี้ปราศจากความหมายอีกเช่นกัน เพราะไม่ได้ผูกพันกับงานของเขา กับหน่วยงาน กับเพื่อนร่วมงาน เพียงแต่ดำเนินผ่านความว่างเปล่า โดยมีปัจจัยหลักคือเงิน เป็นเครื่องแสดงถึงกาลเวลาของการมีชีวิต การสะสมเงินทอง รถราบ้านช่อง การเลื่อนชั้นทางสังคมที่สูงขึ้น การเลื่อนเงินเดือนในทุกปี จุดมุ่งหมายที่ปรารถนา สิ่งเหล่านี้ไม่มีจุดจบ ที่เลวร้ายในสังคมสมัยใหม่ ผู้คนมักจัดลำดับชั้น ชนชั้นของสังคมของตนเองในสังคม เปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ความสำเร็จกับของคนที่เขารู้จัก จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ด้อยค่าลงกว่าเดิม ดังนั้นความสำเร็จของคนหนึ่งๆ ไม่ได้ทำให้คนอื่นๆรู้สึกด้อยค่าลง บางครั้งอาจโดนหลอกต้มประจบประแจงจากสังคมจากผู้คนในสังคม โดยหวังจะได้รับประโยชน์บางอย่าง หวังว่าเกียรติยศชื่อเสียงของใครคนนั้นจะทำให้พลอยดีขึ้นไปด้วย แต่โดยแท้จริง ท่ามกลางการแสดงไมตรีจิตต่อผู้ที่ประสบความสำเร็จ ลึกลงไปในจิตใจ ของผู้ที่มาห้อมล้อมแสดงไมตรีจิต บุคคลเหล่านั้นรู้สึกเผาไหม้ด้วยเพลิงแห่งความอิจฉาริษยา และความต่ำต้อยด้อยค่าตลอดเวลา เพราะรู้ว่าตนกำลังขายศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เพื่อประจบประแจงติดสอยห้อยตามผู้อื่น ดังนั้น บุคคลที่ประสบความสำเร็จ เหมือนจะมีคนนิยมชมชอบ แต่ลึกลงไป เขารู้สึกอ้างว้างขึ้นทุกที จะรู้สึกถึงความโกหกหลอกลวง อิจฉาริษยา เกลียดชัง ของเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิด ของผู้เปล่าเปลี่ยวเหล่านี้ เพื่อนฝูงที่ห้อมล้อม ด้วยผู้คนที่ชอบพอ ในขณะมักจะประเมินผู้อื่นด้วยทัศนะ ผู้นั้นจะช่วยเหลือหรือทำประโยชน์อะไรให้เราได้บ้าง เราจะตักตวงเอาผลประโยชน์อะไรจากเขาได้บ้าง ในขณะเดียวกันเพื่อนของเขาก็จะประเมินในลักษณะทำนองเดียวกัน หากคุณมีคนใช้ ที่เขาชอบจะเรียกว่าเป็นญาติคนหนึ่ง อาจเก็บข้าวของและเลิกรับใช้ หากไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้ได้อีกต่อไป พนักงานต้อนรับ ผู้หญิงสาวๆ เพื่อนนักธุรกิจ ข้าราชการ ลูกน้อง และคนอื่นๆ ซึ่งเคยรุมล้อมเขา จะพากันผละไปทีละคนสองคน เหมือนกับฝูงแมลงที่ผละจากหลอดไฟไส้ขาด และไปไต่ตอมไฟดวงอื่นๆ ที่ยังส่องสว่างอยู่ฉะนั้น แม้แต่ในครอบครัวภรรยาของเขาก็อาจจะสิ้นรัก ลูกของเขาอาจจะสิ้นความเคารพนับถือ เพราะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์ ไม่ใช่พ่อที่เชื่อมโยงผูกพันอย่างลึกซึ้งกับลูกๆ และภรรยาด้วยน้ำใจ การซื้อความรักและความเคารพจากภรรยาและลูกๆ ด้วยเงิน จึงถูกประเมินจากบรรทัดฐานเดียวกัน เมื่อถุงเงินของเขาห่อเหี่ยวลง ความเคารพนับถือแบบเปลือกนอกของผู้คนทั้งหลาย ก็พลอยเหือดแห้งตามไปด้วย ในที่สุด ก็ต้องผ่านวันเวลาในชีวิตด้วยความเหนื่อยหน่าย ซ้ำซาก จำเจ เซ็ง กลัดกลุ้ม นอนไม่หลับ รู้สึกถึงความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวอยู่ลึกๆ ในจิตใจ อาจจะแสวงหาโลกียสุขต่างๆ มากลบเกลื่อนความว่างเปล่าของชีวิต แต่ยิ่งแสวงหา ยิ่งกลบเกลื่อนมากเท่าไหร่ ยิ่งประสบความรู้สึกอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ว่างเปล่า และความไร้แก่นสาร ไร้สาระของชีวิตมากขึ้น ยิ่งทำให้รู้สึกด้อยค่าตนเองเข้าไปอีก เพราะอะไร เพราะเป้าหมายที่ไม่รู้จัก และไม่รู้จักก็เพราะไม่เคยคิด อย่างถ่องแท้จริงจังถึงเป้าหมายของชีวิต ถึงการดำรงอยู่ และความต้องการที่แท้จริงในชีวิตของเขาเอง ผู้คนทุกคนในทุกวันนี้กำลังถูกเกณฑ์ให้วิ่งไปบนลู่ ทุกคนออกแรงวิ่งอย่างสุดความสามารถ ไม่มีเวลาแม้แต่หยุดคิด ว่าจะวิ่งไปทำไม ไปสู้ที่ไหน เพื่ออะไร ด้วยความกลัวว่า การเสียเวลาหยุดลงเพื่อคิด แม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง จะทำให้ล้าหลังผู้อื่น มีค่าด้อยกว่าผู้อื่น ที่สุดของการเดินทาง ก็ต้องล้มลงด้วยความเหนื่อยอ่อน พร้อมกับความฉงนสนเท่ต่อสิ่งที่ตนแสวงหาและได้มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน เพียงผืนดินยาววากว้างศอก ที่จะหลับลงในบั้นท้ายของชีวิต เท่านี้หรือชีวิต แล้วอะไรล่ะคือแก่นสารแห่งความเป็นจริง ความต้องการแท้จริงของชีวิต เรามาหาคำตอบกัน พฤติกรรมต่างๆในชีวิตของเรา ตั้งแต่เช้า จวบจนเย็น สังเกตให้ดี การกระทำต่างๆทั้งหมด ล้วนแต่เป็นไปเพื่อการแก้ปัญหา บีบคั้นให้ทุกข์ทรมานทั้งสิ้น ใช่หรือไม่ ถ้าหิว จะไม่มีอาหารอร่อยอร่อยกิน ถ้าเจ็บป่วย จะไม่มีใครพยาบาลดูแลรักษา ถ้าไม่มีวัตถุ เครื่องแสดงถึงฐานะอันมั่งคั่งต่างๆ จะมีผู้อื่น ผู้คนในสังคมดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ความกลัวความบีบคั้นเป็นทุกข์จากความกลัว จากความกังวล จากปัญหาต่างๆ ผลักดัน ให้ทุกคนในสังคมกระเสือกกระสน ดิ้นรน สรรหา ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ โดยตั้งอยู่บนความเชื่อและความหวังที่ว่า เงินทองเหล่านี้จะเป็นหลักประกันในการช่วยแก้ปัญหา ที่เราจะต้องเผชิญในชีวิตได้ แต่โดยแท้จริง ปัจจัยคำว่าเงิน เป็นเพียงวิถีทางหนึ่ง ในการแก้ปัญหาของชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จุดหมายสมบูรณ์ในตัวของมันเอง ถ้าสำคัญผิด หลง เป็นเครื่องมือหรือวิธีทางมาเป็นเป้าหมาย นอกจากจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาของชีวิตได้แล้ว ยังทำให้เงื่อนปมของปัญหา มากปมกำหมดปมแน่นขึ้นไปอีก มีผู้คนกล่าวว่า แก่นสารของชีวิตก็คือปัญหาหรือความทุกข์ กิจกรรมของชีวิตคือกิจกรรมของการเผชิญหน้ากับปัญหาหรือความทุกข์ และเป็นกิจกรรมของการแก้ปัญหาหรือแก้ทุกข์เหล่านั้น อารยธรรมตลอดจนวิทยาการความรู้ต่างๆ ที่มนุษย์พัฒนาขึ้น สะท้อนกระแสความพยายามในการตอบโต้กับปัญหา ความพยายามในการแก้ปัญหาจากจุดยืนจุดใดจุดหนึ่ง มิติใดมิติหนึ่ง แง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง หรือในระดับใดระดับหนึ่ง พุทธศาสนาเรียกสาระความจริงในชีวิตข้อนี้ว่า ทุกขอริยสัจ ธรรมชาติของปัญหา ปัญหาคือความทุกข์ ซึ่งเป็นแก่นสารของชีวิต และจุดหมายแท้จริงของชีวิต อยู่ที่การปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระจากการถูกบีบคั้นจากการเป็นทุกข์ โดยสัพพปัญหาต่างๆ การบรรลุถึงจุดหมายดังกล่าวได้ ก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของปัญหา และกฎเกณฑ์ที่ควบคุมอยู่เบื้องหลังความเป็นปัญหา สังเกตผู้คนรอบข้างรอบตัว บ่อยครั้งพบว่าเหตุการณ์เดียวกัน ปรากฏการณ์เดียวกัน หรือภาวะอย่างเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นกับแต่ละบุคคล ระดับของความรู้สึกบีบคั้นเป็นทุกข์ จะต่างกัน หรือรู้สึกว่านั่นเป็นปัญหาหรือไม่ ซึ่งจะมีความเข้มข้นไม่เท่ากัน ตัวอย่าง ข้าราชการผู้หนึ่ง สมควรจะให้เดือนสองขั้น เพราะทำงานหนักขยันขันแข็ง แต่ไม่ได้ขึ้นเงินเดือน เนื่องจากถูกกลั่นแกล้ง ไม่ได้รับความเป็นธรรม ภาวะของความรู้สึกบีบคั้นเป็นทุกข์ เป็นเรื่องเป็นปัญหาสำคัญ เกิดขึ้นในแต่ละบุคคล จะมีระดับแตกต่างกัน บางคนเมื่อประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ อาจรู้สึกเฉยๆ ไม่คิดว่าเป็นปัญหาใหญ่โตอะไร และก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปตามปกติ ด้วยความขยัน ขันแข็ง ขณะที่บางคนเมื่อประสบกับภาวะในลักษณะอย่างเดียวกันนี้ อาจรู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นปัญหาสำคัญที่บีบคั้น จิตใจให้เป็นทุกข์ทรมาน รู้สึกด้อยค่าตัวเอง น้อยเนื้อต่ำใจ คิดมาก จนกลายเป็นโรคประสาท หรืออาจหมดกำลังใจในการทำงาน ภาวะแห่งความเป็นปัญหา หรือรู้สึกเป็นปัญหา จึงไม่ใช่สิ่งที่ดำรงอยู่อย่างมีตัวตนจริงๆ ในโลกของความเป็นจริง และไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆโดยบังเอิญ แต่ทว่า มีเหตุมีผล มีกฎเกณฑ์ควบคุมอยู่ เบื้องหลังความเป็นปัญหาเหล่านี้ สามารถเข้าใจและศึกษาได้ตราบใดที่ยังไม่มีสามารถเข้าใจถึงกฎเกณฑ์ดังกล่าว อย่างถ่องแท้คงเป็นการยากที่จะบรรลุจุดหมายสุดท้ายของการปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระ จากการถูกบีบคั้นเป็นทุกข์โดยสรรพปัญหาต่างๆ อันเป็นแก่นสารแห่งความต้องการที่แท้จริงในชีวิตของคนเรา ความเป็นปัญหาคือกฎธรรมชาติ ภาวะแห่งความเป็นปัญหาหรือรู้สึกว่านั่นเป็นปัญหา บีบคั้นให้ทุกข์ทรมานเกิดจากองค์ประกอบ หนึ่ง ความต้องการ และสิ่งสนองสนองความต้องการ เมื่อใดมีปริมาณความต้องการมาก แต่สามารถแสวงหาสิ่งตอบสนองความต้องการได้น้อย ความทุกข์หรือมีปัญหาก็จะเพิ่มมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าปริมาณความต้องการน้อย แต่สามารถแสวงหาสิ่งตอบสนองความต้องการได้มาก ภาวะของปัญหาหรือการถูกบีบคั้นให้รู้สึกเป็นทุกข์ ก็จะมีลดน้อยลง เราสามารถตั้งสมการว่าปัญหาเท่ากับความต้องการ หารด้วยสิ่งตอบสนองความต้องการ เช่น ถ้าเราไปเห็นเสื้อผ้าชุดใหม่ โชว์ในร้าน เกิดความต้องการอยากได้ แต่ไม่มีเงินซื้อ ถ้ามีมาก ถ้าความต้องการมีมาก แต่เงินที่จะซื้อหามีน้อย ก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ กังวลใจมาก ยิ่งช่องว่างระหว่างความต้องการกับความสามารถ ในการแสวงหาสิ่งตอบสนองความต้องการ มีกว้าง เท่าไหร่ ก็จะรู้สึก ทุกข์ทรมานใจเท่านั้น ในทางกลับกัน ถ้าเรามีเงินมาก พอจะซื้อเสื้อผ้า ชุดที่อยากได้นั้น ไม่ต้องกังวลใดๆ ว่าจะไม่มีเงินเหลือ สำหรับใช้สอยในชีวิตในความจำเป็นนั้นอื่นๆ เราจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์อะไรมากนัก วิธีทางในการแก้ปัญหาของมนุษย์จึงมีอยู่สองระดับคือ การลดความต้องการส่วนเกินให้น้อยลงในทางหนึ่ง กับการแสวงหาสิ่งตอบแทนความต้องการให้ได้มากขึ้น และในเวลาอันรวดเร็วขึ้นอีกทางหนึ่ง ในแง่ของการแก้ปัญหา ด้วยการแสวงหาสิ่งตอบแทน ตอบสนองความต้องการนั้น มีขอบเขต เพราะการกระเสือกกระสนดิ้นรนแสวงหาตอบสนองความต้องการ เป็นปัญหาในตัวของมันเองอยู่เช่นกัน เช่น ในการดิ้นรนทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อของสิ่งของต่างๆ อาจจะต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อย ความอึดอัดขัดเคืองใจ อาจจะถูกเจ้านายตำหนิ ทำงานไม่ดี มีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน การแก้ปัญหาด้วยวิธีการเช่นนี้ จึงเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปแบบของการถูกบีบคั้น เป็นทุกข์ จากปัญหาไปรูปแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มีระดับความเป็นรูปธรรมเข้มข้นน้อยกว่าเดิมเท่านั้น ขณะเดียวกัน ความต้องการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แท้จริงมีอยู่เพียงเล็กน้อย เท่านั้น เราต้องการเพียงแค่ปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค จำเป็นในการดำรงชีวิต นอกนั้นเป็นความต้องการส่วนเกินที่ถูกปลุกเร้าให้ขยายตัวกว้างออกไป ทำให้ภาระและปัญหาต่างๆในชีวิตเพิ่มมากขึ้นโดยไม่จำเป็น เช่น ถ้าเราต้องเดินทางไปธุระในที่ต่างๆ เราเสียเงินประมาณ สี่ บาท เพื่อขึ้นรถประจำทาง สามารถเดินทางไปกลับไปถึงในที่นั้นได้ แต่จะซื้อความสะดวกสบาย ความต้องการส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นมาอาจต้องจ่ายเพิ่มขึ้นถึง สองแสน ถึง สามแสน บาท เพื่อซื้อรถยนต์ส่วนตัวที่พอใช้งานได้สักคัน ตลอดจนต้องเสียค่าน้ำมัน ค่าบำรุงรักษาต่างๆ เป็นภาระเพิ่มขึ้น ยิ่งเราต้องการซื้อศักดิ์ศรีในสังคมด้วยแล้ว เป็นส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นไปอีก อาจต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า การเสียรถเก๋งคันใหม่ไว้ใช้งาน เป็นเงิน สองล้าน สามล้าน เพื่อประกาศถึงศักดิ์ศรี